สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้จะตรงกับวันแรม 3 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรงนะครับผมงูใหญ่ชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับคำพยากรณ์ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันในดวงรายวันวันนี้นะครับคนที่ชมทาง TikTok กด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับสีนำโชคสำหรับวันนี้นะครับก็ได้แก่นะด้านการเงินจะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับสีที่โดดเด่นเรื่องความรักจะเป็นสีแดงสีที่นะครับเสริมดวงอุปถัมภ์ดวงนะครับวันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าและสีเขียวนะครับผมนะโดดเด่นเรื่องการงานและคนอุปถัมภ์ส่วนสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีม่วงนะครับผมเลขนำโชควันนี้นะครับได้แก่เลข 6 เลข 5 เลข 4 เลข 1 เลข 3 และเลข 9 นะครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับถามได้ทุกเรื่องนะครับผ่านศาสตร์โบราณมหาสตเลข7ตัว9ฐานและไพ่ยิปซี นะครับผมมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่599 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ทาง inbox ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ท่านที่ชมจนจบนะครับแล้วก็ชมแล้วก็แชร์นะครับ คอมเมนต์นะขอให้สมหวังดังใจปรารถนาในทุกๆพรที่คุณขอเอาไว้นะครับ มาดูกันเลยครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับนะ โอ้โหได้ไพ่6ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ในเรื่องของงานนะครับคนที่ตกงานก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยในเรื่องของงานให้ดีขึ้นนะครับจะได้งานดีๆการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็จะมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาอยู่แล้วนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ระวังเรื่องของการทานน้ำน้อยแล้วก็เรื่องของกระเพาะปัสสาวะนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณมักจะได้เจอคู่ที่ต่างวัยนะคนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy นะครับมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ทำให้ความรักนั้นดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปทำบุญนะครับไปถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระแก่ๆเนาะนะครับแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวันอาทิตย์นะครับจะได้สมหวังดังใจปรารถนานะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม ได้ไพ่นะครับ เด็กถือถ้วยนะครับวันนี้ได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับกิจการงานของคุณจะสมหวังนะครับจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับทำให้งานนั้นเริ่มเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ happy มีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับแต่ยังเก็บไม่อยู่เนาะสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะฮะ บำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับความรักของคุณช่วงนี้กำลังเป็นสีชมพูนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักของคุณแฮปปี้นะครับมีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้เทพเด็กๆอย่างเช่นไอ้ไข่วัดเจดีย์พระพิฆเนศนะครับนะปาง กินขนมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะดีมากเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับได้ไพ่10 ดาบวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการ ลงทุนร่วมหุ้นนะครับนะโดยภาพรวมดวงยังไม่ค่อยดีในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นกับใครต่อใครนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะอย่าเพิ่งไป ใช้เงินเยอะนะครับหรือว่าลงทุนอะไรเงี้ยมันมักจะเสียหายนะครับหรือไปค้ำประกันก็จะโดนหักหลัง สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของกระดูกสันหลังไม่ค่อยดีเนาะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ความรักคนโสดวันนี้นะครับ ความรักยังไม่สมหวังนะครับนะวันนี้ให้ระวังการทะเลาะหรือการไม่เข้าใจกัน คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะมีความไม่เชื่อใจกันหรือนะครับหวาดระแวงคนรักของเรามากเกินไปวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นพระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคแล้วก็นะครับไปถวายสังฆทานยานะครับก็จะช่วยเสริมดวงเสริมชะตาของคุณได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ The Justice นะครับกิจการงานของคุณในวันนี้นะครับ มักจะมีปัญหาการทะเลาะหรือการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วยนะครับวันนี้หลีกเลี่ยงการทะเลาะได้จะยิ่งดีครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องของการเซ็นเอกสารในเรื่องของการเงินนะครับจะมีปัญหาถ้าคุณไม่อ่านดีๆนะฮะสุขภาพวันนี้ให้ระวังในเรื่องของน้ำเหลืองเสียหรือว่าภูมิแพ้ครับความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การทะเลาะหรือการมีปากเสียงกับคนคุยนะครับความรักยังไม่ลงตัวคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักของคุณนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคนะครับ พุธกลางคืนก็เช่นกันและไปถวายสังฆทานยาด้วยนะครับก็จะได้เสริมดวงเสริมบารมีเสริมโชคลาภได้นะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับได้ไพ่นะครับ6ดาบวันนี้กิจการงานของคุณการแก้ไขปัญหานะครับโดยภาพรวมถือว่าดีมากๆนะครับผมนะวันนี้คนที่ตกงานก็จะได้งานการเงินนะครับวันนี้ที่ติดขัดมานานก็วันนี้จะเปิดทางเปิดโชคลาภได้อย่างดีครับ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการทานน้ำน้อยหรือว่านะครับกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปอั้นปัสสาวะนะครับไม่ดีนะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้นะที่คุณอึดอัดมานานวันนี้ก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรัก ก็จะได้รับการคลี่คลายหรือปัดเป่านะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้าใจกันดีครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้สวดนะสวดมนต์นั่งสมาธินะครับแล้วก็ไหว้พระนะครับอย่างหลวงปู่ทวดหลวงปู่แหวนอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับผมท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่นะครับ7ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมวันนี้ยังไม่ค่อยแฮปปี้นะครับนะไม่ค่อยได้ดั่งใจเพราะคุณมักจะคาดหวังอะไรที่มันเยอะนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะมักจะไม่ค่อยดีในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับผมนะเพราะว่าได้มาแล้วก็นะเก็บไม่อยู่สุขภาพนะครับผมวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักเพราะยังไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้แฟนหรือคนรักของคุณมักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกคุณจินตนาการไว้เยอะเกินไปนะครับคิดเยอะเกินไป หวาดระแวงเยอะเกินไปวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นพระปางลำพึงหรือพระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคจะดีมากนะครับผมอย่าลืมไปถวายน้ำฉันน้ำใช้ด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ โอ้โหนะครับได้ไพ่ The High Priestess วันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นแต่ว่านะครับมักจะมีเรื่องเครียดเรื่องกดดันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องผ่อนคลายจิตใจให้สบายๆนะครับแล้วก็เคลียร์โต๊ะทำงานให้สว่างสว่างโล่งๆการเงินก็เช่นกันวันนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับผมมีเงินมาก็มักจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายออกไปยังเก็บไม่อยู่สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดความคิดเยอะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนที่มีเจ้าของมาแล้วนะครับเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวคุณเองทำให้วุ่นวายนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากการที่คุณกดดันนะครับหรือสภาวะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระแม่กวนอิมนะครับผมนะถ้าเกิดได้ทานเจได้ทานมังสวิรัติก็จะยิ่งดีวันนี้ จะคลี่คลายดวงชะตาไปได้แล้วก็อย่าลืมไหว้พระปางนาคปรกกันด้วยนะครับวันนี้ใครชมใครแชร์นะครับใครคอมเมนต์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความสุขวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ